เตรียมลั่นระฆังวิวาห์กันยกใหญ่สำหรับนักร้องสาวอย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ล่าสุดถูกขอแต่งงานโพสต์ภาพสุดเซอร์ไพรส์สวมแหวนนิ้วนางข้างซ้ายแฟนคลับแห่ยินดีกันยกใหญ่ โดยเจนนี่โพสต์ข้อความบอกถึงความรู้สึกว่า เจน จุดจุดจุดแต่งงานกันนะ พร้อมอีโมชั่นรูปเจ้าสาว ตั้งแต่เกิดมาไม่คิดว่าจะมีเซอร์ไพรส์ที่น่าตกใจขนาดนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแม่ ขอบคุณเน ขอบคุณลิลลี่ ขอบคุณครอบครัว DM ขอบคุณพี่บอล ขอบคุณน้องนิน ขอบคุณน้องแอม และขอขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนร่วมในการเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่อวยพรให้ ทั้งตกใจทั้งดีใจร้องไห้หนักมาก หลายคนเคยทักหนูว่า อย่าเพิ่งรีบแต่งงาน ช่วงนี้ช่วงกอบโกย เป็นช่วงหาเงิน แต่สำหรับหนูตอนนี้หนูมีครบทุกอย่างแล้ว สิ่งต่อไปที่หนูต้องการคือการมีครอบครัวที่น่ารัก เพราะนั่นก็คืออีกหนึ่งความฝันของหนูที่ยังไม่สำเร็จ แต่หนูยังรับงานคอนเสิร์ตยังรับงานทุกอย่างปกตินะคะ ทุกคนอย่าทิ้งหนูนะ หนูยังคงทำทุกอย่างเต็มที่เหมือนเดิม และนี่คงเป็นการเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่อีกครั้ง ที่หนูต้องรับมือให้อยู่ ต่อให้หนูกับเนจะเจอปัญหาผ่านร้อนผ่านหนาวมามากแค่ไหน ก็ยังทำให้หนูรู้สึกกลัวอยู่ดี แต่หนูจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะคะ พรุ่งนี้ลงคลิปให้ดูนะคะ วันนี้ตื่นเต้นไปหมดแล้ว ข่าวเปิ้ลนี่ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ